แทบจะไม่ต้องใส่แว่นแล้ว มันจะสว่างมันจะไม่เป็นหมอก ไม่ต้องไปผ่าตัด คือเรียกว่าดีได้ผลดีมากๆเลยจ้ะ
ก็อาการมันก็ดีขึ้นมาก อาการคัน อาการเป็นฝ้าฟางมันก็หายไป
ก็เป็นต้อกระจกมาเกือบ 20 ปีแล้ว ตาฝ้าฟาง
ค่ะ
มองไม่ค่อยเห็น
ค่ะ
รับประทานแล้วมันก็ได้ผลนะฮะ
ค่ะ
ตาฝ้ามันก็หายไปก็ขับรถได้ครับ ตาก็สว่างดีแล้วครับ ไม่มีแพ้แสงอะไรแล้วครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะได้มีโอกาสไปพูดคุยนะคะ สัมภาษณ์คุณป้านะคะ ที่มีปัญหาดวงตาเกี่ยวกับต้อกระจกค่ะ เราจะได้พูดคุยนะคะ สัมภาษณ์ถึงความรู้สึกที่ทานดีคอนแทคไปแล้วค่ะ มีอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวให้คุณแม่แนะนำชื่อแล้วก็อายุนิดนึงค่ะ
แม่ชื่อนางถนอมโดดสุดอายุ 82 เป็นต้อกระจก
ก่อนหน้านี้ค่ะ คุณแม่มีอาการยังไงบ้างคะก่อนที่จะได้มาทานดีคอนแทคอะค่ะ
ก็แต่ก่อนนี้มันก็คือมันเป็น ถ้าไม่ใส่แว่นนี้ออกมามันก็จะเจ็บๆคันๆน่ะ มันมีการเคือง
ค่ะ
แล้วก็ถ้าใส่แว่นมัน
ค่ะ
ก็ช่วยได้นิดหน่อย แต่
ค่ะ
มันก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ แต่พอมาทานนี้ก็คือได้ผล
อืม ค่ะ
ได้ผลดี อันนี้แค่ได้2 เดือน นี่คือแทบจะไม่ต้องใส่แว่นแล้ว ก็คือ
ค่ะ
มันจะสว่าง มันจะไม่เป็นหมอก มันจะ
อื
คือว่า
ม
ได้แสงสว่างขึ้นเยอะ
ค่ะ
ก็ภูมิใจที่จะ ไม่ต้องไปผ่าตัด
ค่ะ
ได้ทานนี้แล้วก็ คือเรียกว่าดีได้ผลดีมากๆเลยจ้ะ
ค่ะก่อนหน้านี้นะคะคุณแม่บอกว่าอยากจะไปตัดแว่นนะคะใช่ไหมคะ
จ้ะจ้ะ จ้ะ
ค่ะ
แต่อยากจะไปตัดแว่น แต่พอไปตรวจแล้วเขาบอกว่าตัดไม่ได้แล้ว มันห
อืม สายตาไม่สามารถ
มดสายตาท่านไม่สามารถจะตัดได้
ตัดได้
มานั่งคุยกับปรึกษาลูกๆหลานๆหลานลูกก็บอกว่าก็ไปได้ตัวยาอันนี้มาก็เอาเบอร์มาให้
ค่ะ
ก็ติดต่อทางนี้ก็
ค่ะ
คือว่า แม่ไม่ต้องไปผ่าแล้ว ต่อไปเนี้ย ดีมาก
อืม
ได้ดีมากๆเลย
ค่ะ พอได้ทานไปนะคะคุณแม่ก็มีอาการแพ้แสงหายไปนะคะ
หายไป
หมอกหมอกก็จางลงค่ะตาพร่ามัวก็มองแจ่มชัดขึ้นใสขึ้นนะคะ
ขึ้นจ้ะจ้ะ
ค่ะ
จะดีใจอะเรียกว่าคือไม่ต้องไปหาหมอนั่นแล้ว คือจะใช้ยาตัวนี้เรื่อยๆไปดีมาก
ก็ ค่ะวันนี้นะคะคุณแม่ก็ได้บอกว่าดีใจนะคะแล้วก็ประทับใจในสินค้าดีคอนแทคเรานะคะวันนี้คุณแม่มั่นใจไหมคะว่าทานแล้วปลอดภัยค่ะ
มั่นใจมากเลยค่ะพอทานแล้วได้ปลอดภัยมากคือว่ามันจะเกี่ยวกับว่า
ค่ะ
ความดันด้วย
อืม
ความดันสูงนะแต่แล้วรู้สึกว่าทานมันก็จะดีขึ้นคือมันจะไม่ปวดกระบอกตาอะไรแบบเนี้ย
อืม
แม่ชื่อบุญรักษ์อายุ 71 ปี แม่มีอาการคันตา แสบตา เป็นฝ้าเป็นอะไรมองไม่ชัด
มีน้ำตาไหลด้วยไหมคะคุณแม่
มีน้ำตาไหลน้ำตาหัวตานี่คันมาก แดงหมด ยิ่งสีขยี้ยิ่งแดง ยิ่งอักเสบ
ค่ะแล้วมองเห็นเหมือนกับมีจุดดำๆแมงหวี่เป็นไหมคะ
จ้า จ้า เป็นอย่างนั้นแหละเหมือนแมลงหวี่
แล้วคุณแม่ได้ทานดีคอนแทคไป อาการเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะคุณแม่
มันก็อาการมันก็ดีขึ้นมาก เพราะว่าอาการคัน อาการเป็นฝ้าฟางมันก็หายไปมองก็ชัดขึ้น ประทับใจมันอาการมันดีมาก มันหายไปเลย ไม่มีอาการเหมือนเดิม แต่แม่ก็จะทานต่อไปเลยจ้า
ค่ะ ก็คุณแม่ได้ทานดีคอนแทคแล้วก็ประทับใจนะคะการมองเห็นที่คุณแม่มีอาการตาพร่ามัวแพ้แสงน้ำตาไหลก็หายไปค่ะเราอยู่กับคุณลูกค้าที่มีปัญหาเกี่ยวกับดวงตานะคะต้อกระจกค่ะมีปัญหาดวงตาเราได้ทานดีคอนแทคไปนะคะเดี๋ยวเราจะพูดคุยกับคุณลูกค้าท่านนี้ด้วยกัน
ผมชื่อนายเจริญสะพึกศรีอายุ 82 ปีครับ
ค่ะคุณพ่อคะก่อนหน้านี้มีปัญหาดวงตาอย่างไรบ้างคะ
ก็เป็นต้อกระจกมาเกือบ 20 ปีแล้ว ก็มีใยในดวงตา
ค่ะ
ตาฝ้าฟาง
ค่ะ
มองไม่ค่อยเห็น
ค่ะ
ขับรถไม่ได้
ค่ะ
ครับ
ตอนกลางคืนก็ขับรถไม่ได้แพ้แสงมองไม่ชัดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับครับ
ค่ะ หลังจากที่คุณพ่อได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคไปใน1กล่องแรกค่ะมีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะ
ก็ใยมันก็หายไปนะฮะแล้วตาฝ้ามันก็หายไปก็ขับรถได้ครับ
ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะคุณพ่อก็ทานดีคอนแทคไปแล้วก็รู้สึกว่าดีขึ้นมองแจ่มชัดขึ้นนะคะใยที่เป็นอยู่ก็หายไปนะคะคุณพ่อ
ครับครับหายครับหายหมด
ค่ะ ค่ะคุณพ่อประทับใจในผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคอย่างไรบ้างคะ
ก็รับประทานแล้วมันก็ได้ผลนะฮะ ก็สบายดี
ค่ะ
ขับรถกลางคืนก็ได้ ตาก็สว่างดีแล้วครับ
ค่ะ
ก็ไม่มีแพ้แสงอะไรนะครับ
ค่ะคุณพ่อมั่นใจนะคะว่าผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคเราทานแล้วปลอดภัยค่ะ
ครับ ไม่มีผลข้างเคียงอะไรครับ
ค่ะคุณพ่อได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคไปแล้วนะคะรู้สึกว่ามั่นใจนะคะค่ะทุกท่านที่ดูคลิปนี้อยู่ในวันนี้นะคะก็อยากจะให้ได้ลองทานดีคอนแทคดูนะคะที่มีอาการแพ้แสงแสบคันเคืองตานะคะน้ำตาไหลเป็นต้อนะคะหรือมีอาการนะคะเป็น วุ้นในตาเสื่อมค่ะสามารถทานดีคอนแทคได้เลยนะคะค่ะสนใจนะคะสั่งซื้อเบอร์โทรด้านล่างนี้ค่ะ
ดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่า ถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดี ดีคอนแทค สุดยอดผลิตภัณฑ์ขายดีอันดับหนึ่งในเอเชีย ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี ซึ่งร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว สารซานโทฟิลและไคลท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรือง จะเข้าไปบำรุงจอประสาทตา และสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟื้นฟูดวงตาได้ดีขึ้น ดีคอนแทคช่วยบำรุงดวงตา เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตา อาทิ จอประสาทตาหลุดลอก ต้อหิน ต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม จอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวาน สายตาพร่ามัว สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ตาบอดสี ตาล้าจากการทำงานหนัก ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานาน ตาแห้ง วุ้นในลูกตาเสื่อม เยื่อบุตาอักเสบ ดีคอนแทคช่วยส่งเสริมการมองเห็น ช่วยป้องกันจอตาเสื่อม ลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจก ช่วยรักษาการรับสีของตา ดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วยดีคอนแทค